Rabbit Shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
เอาไปแล้ว
สาธุ99
อ่ะ วันนี้มาให้กำลังใจน้องๆเป็นไงบ้าง
ครับผมก็วันนี้นะครับก็ congrats ทุกคนที่มานะครับผมก็บอกเลยว่าเก่งมากๆที่มาถึง
ครับผม เก่งมากๆใช่
ในรอบนี้นะครับผมแล้วก็ congrats กับผู้ชนะทั้งสองคนด้วยครับผมทั้งไลตี้แล้วก็มุกนะครับ
ครับผม แล้วก็มุกใช่ครับผมใช่ก็
อ่าได้ค่ะ
เห็นน้องๆทุกคนก็รู้สึกนึกถึงตัวเองเนาะเมื่อ5 ปีก่อนเพราะว่าเราก็ผ่านการประกวดเหมือนกันก็รู้สึกว่าน้องๆทุกคนเก่งมากๆครับ
5 ปีเองเหรอพี่บอล
5 ปีแล้วครับ
พี่บอลอยู่วงการเออ
พี่ปอนผ่านการประกวดมาเหมือนกันเหรอ
5 ปีใช่ครับใช่
อ๋อ
ใช่ครับ
อื
อืม
ม
แต่
เป็นไงบ้าง feel อารมณ์วันนั้นกับวันนี้ที่เราได้เห็น
เออ
โหน้องๆเก่งกว่าผมเยอะเลยใช่คือผมรู้สึกว่าแบบคือผมจำได้ว่าผมก็เริ่มจากการที่ผมทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างเหมือนกันครับผมใช่แล้วเหมือนกับว่าเห็นน้องๆก็รู้สึกว่าน้องๆยังเก่งขนาดนี้แล้วเดี๋ยวอนาคตน้องๆก็น่าจะพัฒนาไปแบบเก่งขึ้นกว่านี้แน่นอน
ฮะ
อืม
ย้อนคิดถึงไหมคะว่าแบบ บรรยากาศเก่าๆอะไรเงี้ย
ก็คิดถึงนะครับผมก็เป็นอะไรแรกๆก็เข้าใจความรู้สึกน้องๆว่าน่าจะตื่นเต้นมากๆ
อืม
ใช่แต่ก็พอกลับมานึกก็มันก็ไม่เคยเสียดายครับ
อืมแต่คือนี่เป็นรุ่นพี่หลายปีคนเสื้อขาว
อ่า
เออมีคำแนะนำอะไรไหมคะ
ครับ ก็ อยากจะให้คำแนะนำกับคนที่ อาจจะตกรอบไปก่อนหน้านี้แล้วกันครับผมว่า เวลาของแต่ละคนของแต่ละ สถานการณ์เนี่ยมันไม่เหมือนกัน เนาะแล้วก็บางคนเวลาของตัวเองอาจจะมาเร็วบางคนอาจจะมาช้าบางคนอาจจะยังมาไม่ถึงดังนั้น รอ อีกนิดนึงแล้วพยายามทำตัวเองให้พร้อมครับผมเมื่อโอกาสมาถ้าคุณคว้าได้อันนั้นก็จะเป็นเวลาของคุณ
อย่างบางคนเขาแบบเขาเสียใจมากๆบางทีเขาแบบอาจจะท้อถอยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
อืม
ภูวิน
ก็ ต้องบอกว่า มันมีวันที่เราท้ออยู่แล้วครับผมแล้วก็ เข้าใจความรู้สึก แต่ผลสุดท้ายแล้ว ทุกอย่างมันอยู่ที่เราเลยว่าเราจะท้อแล้วเราจะหยุดหรือเราจะท้อแล้วเราจะไป ต่ออันนั้นก็
ครับ
ไม่ได้มีถูกไม่ได้มีผิด
อืม
อยู่ที่ตัวเองเลยครับผมแล้วก็ได้แต่บอกทุกคนว่าสู้ๆแต่ว่าสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ถึง รอเวลาและเดี๋ยวมันจะมาถึงเองครับ
ครับใช่
อืมอ่ะแนะนำน้องๆมาอยู่ในบ้านหลังนี้จะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างคะ
นอนหน่อย
เตรียมรับมือกับพวกเรายังไง
ครับผม
ก็จริงๆ
บ้าง
welcome นะครับผม to GMMTV แล้วกันเพราะว่า
อ่
ครับ
จริงๆแล้วเราก็อยู่กันเป็นครอบครัวเนาะใช่
า
ครับผม
ก็ เมื่อ5 ปีที่แล้วผมเข้ามาผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าด้วยความที่เราก็เป็นน้องใหม่เนาะแต่ว่าพอมาอยู่ก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆใช่ก็ยินดีต้อนรับครับ
ครับ
คือน้องเข้ามาแล้วจะมีเปลี่ยนผู้บริหารเป็นคุณทีอะไรอย่างงี้ไหม
ผม โอ้โห
โอ้โห
อาจจะยังไม่ขนาดนั้นอาจจะยังไม่ขนาดนั้นใช่
เออ เออ
คุณถาจะไม่ยอมครับผม
คุณอาจจะไม่ยอมใช่ครับ
แต่อยากบอกเรื่องนี้กับทุกๆคนที่เข้ามาใน GMMTV นะครับผมเห็นหลายๆคนบอกว่า คนบริษัทนี้รับแต่คนไม่ปกติ ไม่ใช่ครับตอนรับมาปกติครับผมแต่สังคมหล่อหลอมครับดังนั้นน้องๆเตรียมตัวกันด้วยครับ
คือจริงๆคือพอทุกคนเข้ามาอยู่แล้วต้องผิดปกติอย่างเดียว
ปกติ
ไม่นะก็ปกตินะ
เออ
หรือเปล่า <laughs> ต้องถามทุกคน
ผมว่า ใช่ใช่มันเป็น feel เหมือนเข้ามาแล้วความสนิทมันละลายพฤติกรรมมากขึ้น
ใช่ใช่
ใช่
ไม่แต่
ใครละลายเรามากที่สุด
ผมใช่ไหมครับ
เออ
พี่ออฟจุมพลครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นผมจำได้ที่ผมประกวดเข้ามาเนี่ยผมเจอพี่ออฟแล้วเราเป็นน้องใหม่เราก็ไม่รู้จะคุยกับใครก็มีพี่เตพี่ออฟนี่แหละที่เราคุยด้วยบ่อยในตอนนั้น
อีกคนหนึ่งที่น้องใหม่ทุกคนจะต้องเจอ
ยังไง
คุณเตตะวัน
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมแต่ว่าเป็นรุ่นพี่ที่น่ารักเป็นรุ่นพี่ที่ดี แล้วก็
ใช่ครับ
GMMTV รักทุกคนเหมือนครอบครัวครับผมรักกันเหมือนครอบครัวดังนั้น
ใช่
ขอต้อนรับเข้าสู่
ครอบครัวของเรา
ครอบครัวของเราครับผม
อ่ะ ที่น้องเจอคนแรกเนี่ยมีผลต่อ
อันนั้น
มีผลต่อพฤติกรรม
ไม่ทราบเหมือนกันครับผม
เลือกได้ดีไง
ไม่แต่ต้องบอกว่าไม่ว่าเจอใคร ผมเชื่อว่าเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนที่นี่nice หมดทุกคนดังนั้น
ครับ
ไม่ต้องห่วงครับผมแล้วก็อยากจะฝากบอกน้องๆว่ามีอะไรอยากจะคุยอะไรอะไรก็มาทักได้พวกพี่ไม่ได้น่ากลัว
ครับ
ครับ
ขอถามนิดนึงเป็นไง
คอนเสิร์ต
แฟนมีตที่ผ่านมาการตอบรับดี
กับความ
โอ้ยดีมากจริงๆ
มาก
รู้สึก fulfill มากๆ ก็ยอมรับเลยว่าก่อนหน้านี้ที่ช่วงซ้อมกันก็มีความกดดันเนาะ
ครับ
แล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของพวกเราสองคนไง
ใช่
แล้วก็จำได้เลยว่าก่อนขึ้นเวทีคือแบบใจสั่นมากๆ
ครับ
แต่ว่าเหมือนกับว่าพอแบบออกไปโชว์เห็นได้ยินเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ ก็รู้สึก fulfill มากๆ
ครับผมแล้วก็ได้ประกาศชิ้นงานไปหนึ่งชิ้นงาน
ใช่ครับ
ที่อยากจะพูดกันนานมากแล้ว
ใช่ครับ
ก็คือมีสติหน่อยคุณธีร์ครับผมก็เพิ่งปล่อย
ใช่ ครับ
trailer ไปในแฟนคอน
แฟนคอนเลย
ซึ่งการตอบรับก็ดีมากเพราะว่าแค่ EP แรกก็โซเอาไปเรียบร้อย
ครับ
อ๋อใช่ครับผม
ขอบคุณมากเลย
ก็เดี๋ยวจะมี first EP นะครับผมทั้งตัวฉายแล้วก็ตัวงานนะครับในวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับผมก็ฝากทุกคนไปดูซีรีส์ด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่มีบัตร หรือว่ามาดูที่งานก็ฝากกันด้วยนะครับ
ซึ่งบรรยากาศ
ปอน
เอาลงก่อนเลยค่ะ
ว่ายังไง
ไม่กำลังจะถามปอนว่า moment วันนั้นน่ะทำไมน้ำตามาก่อนเลยเราอะ
อ๋อ มันเป็นความรู้สึกที่ fulfill แล้วกัน ใช่เพราะว่าคือเหมือนกับจริงๆแล้วเป็นคนร้องไห้ยากนะ แต่ว่ามันเหมือนกับมันน่าจะเป็นความสุขอะครับ ใช่เหมือนกับว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็เราสองคนตั้งใจทำกันมากๆ แล้วพอเหมือนเราได้เห็น fan project มันทำให้นึกถึงแบบความทรงจำ memory ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาก็เลยแบบมาเลย ใช่
แต่มันภูวินจะแข็งๆหน่อยเนาะใจแข็งอะแบบว่าไม่ยอม
พยายามครับผม
พยายามครับพยายาม
เคยมีประสบการณ์ครับว่าถ้าเราปล่อยโฮแบบ100%เนี่ย พูดไม่รู้เรื่อง
ใช่
ใช่
ก็มีความอึ้งไว้นิดนึงเพราะว่าถ้าปล่อยหมดเดี๋ยวมันจะไปพูดไม่รู้เรื่องจริงๆ
ใช่ ใช่ใช่กลัวไปเพลงสุดท้ายไม่จบ
ดีมาก
อุ้ยขอบคุณมากๆเลยครับผม
ชอบโชว์ไหนที่สุดอ่ะจริงๆถามในส่วนตัวชอบโชว์ไหน
คุณทำเซอร์ไพรส์มากนะกับ
จริงๆชอบทุกโชว์เลยนะใช่จริงๆแล้วเนี่ยภูวินเป็นคนเลือก sequence ทั้งหมด คือเรามีการคุยกันนานแล้ว แต่ก็รู้สึกว่าทำได้ดีมากๆครับผมใช่เรารู้สึกว่าเราชอบทุก sequence เลยครับ
พยายามพยายาม balance ทุกอย่างครับผม
จะได้เห็นอีกไหมครับปีหน้า
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ก็หวังว่าครับหวังว่า
เหมือนกัน
คาด
ใช่ครับ
ก็ อยู่ที่
อยู่ที่ทางผู้ใหญ่
ทุกๆอย่าง ครับผมแต่ก็เราสองคนก็สนุกกับการทำคอนเสิร์ตจริงๆครับผมก็ หวังว่าครับ
เออ
รู้ไหมว่าเราเป็นต้นแบบให้ใครหลายคนในค่ายอยากจะได้โชว์ทำแบบเราบ้าง
อุ้ย
โอ้โห
ไม่ทราบเหมือนกันเลยครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเลยครับผมแต่ว่าก็ต้องบอกว่าผมเชื่อว่าทั้งตัวพวกเราเองแล้วก็ตัวทุกคนในค่ายเวลาได้ขึ้นเวทีหรือว่าได้ทำอะไรแบบนี้มันก็สนุก
ครับใช่
จริงๆครับผม
อืมอ่ะโอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
คะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
พี่ๆค่ะ insert แป๊บนึงค่ะ
ได้เลย
ช่องวันอยู่ไหนคะ ตรงกลางเนาะ
ตรงกลางเลยค่ะ
เด็กๆโบกมือ bye bye ให้นิดนึงค่ะวิดีโอรูปวิดีโอจะได้แยกออกว่าเราไม่ได้ยืน